สวัสดีครับ พบกับรายการนิคมลุยสวนนะครับ วันนี้มาใน Ep สอง นะครับสำหรับสวนลุงสงนะครับ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่กับวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับทำมาประมาณ สาม ปีนะครับ ชีวิตหลังเกษียณนะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนที่ปลูกไม้ป่าแล้วก็ไม้ผลผสมผสานแล้วก็บวกกับการทำนานะครับแล้วทำคะนาใหญ่ๆ แล้วก็ปลูกไม้ป่าเข้าไปนะสี่ไร่นะครับ ซอยทำได้อย่างกลมกลืนแล้วก็สวยงามนะครับสำหรับสวนลุงสงแล้วเราไปชมความรู้จากลุงสงแล้วก็ประสบการณ์ในการทำเกษตรว่าวางระบบน้ำยังไง แล้วก็ปลูกยังไงให้โตแบบนี้ แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยหรือว่าเทคนิคต่างๆที่ลุงสงจะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับท่านผู้ชมนิคมลุยสวนได้รับชมกันในวันนี้นะครับผมแต่ระบบน้ำหลักตรงไหนครับคุณลุงขออัปเดตอีกอีกครั้งหนึ่งระบบน้ำหลักที่ที่คุณลุงไปรดต้นไม้
เอาหลักก็ นี่นะ
บ่อนี่แหละครับ ดึงจากดึงขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าครับเป็นแท้งน้ำนี่แหละครับ
เอาใส่ฟาง
อืมอันนี้ใช้ไฟฟ้าหรือว่าโซลาร์เซลล์ครับ
อันนี้เครื่องสูบน้ำ
ใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันก็ขึ้น
แล้วก็ปล่อย
ไปตรงนี้ก็เป็นที่ผสมปุ๋ย
อืม โอ้ก็คือยังทำยังไงครับตัวนี้ผสมปุ๋ยวิธีการ
ผสมปุ๋ยก็คือเอาพวกน้ำหมักพวกนี้เทลงไป เปิดน้ำเข้า
โอ้
เรามีเราจะเอาเอาพวกน้ำหมักลงไปก็คือเราไม่พวกจุลินทรีย์พวกน้ำหมักอะไรเทลงไปแล้วก็เอาน้ำเข้า
โอ
น้ำเข้าเราก็
้
ถ้าเราจะใส่ต้นไม้เราก็ปล่อยไปตามท่อ
ปล่อยให้มันเชื่อมกัน
ตัวนี้มันก็เชื่อมกันมันจะไหลไปตามท่อที่ที่เราวางระบบไว้น่ะ
โอ้
ถ้าตัวนี้มันต่ำใช่ไหมถ้าเราอยากจะให้มันสปริงเกอร์มันหมุนก็ใช้ปั๊มน้ำ
ดันเข้าไป
ปั๊มน้ำไปต่อตรงโน้นก็ดัน
ผลักผลักน้ำให้ไปหาเป็นสปริงเกิลให้
ผลักน้ำให้ไปหาสปริงเกอร์มันก็
เพิ่มสปริงเกอร์ให้มันมีแรงดัน
อะไรแบบจะใส่นาก็คือเห็นบางคนเขาเดินถือแกลลอนถือขวดรินไป
อืม
บางคนก็สะพายกล้อง
ครับ
แต่ของเราถ้ามีน้ำอย่างนี้เราไม่สะพายเราลากสายยางไปอย่าวางตรงไหน
โอ
ก็ปล่อย้ทิ้งไว้ตอนเช้ามาผสมไว้ก็ลากสายยางไปทิ้งไว้
โอ้โห
ตอนบ่ายก็มาเอาน้ำเติมใหม่ก็ย้ายสายยางไปก็แล้วแต่เราเราไม่ต้องไปคุมมันหรอกก็ผสมแต่ตรงนี้เราจะ
โอ้แล้ว ใช้ใช้ไม่
ใส่เท่าไหร่
ไม่ไม่ต้องใช้แรงเลย
ไม่
ไม่ต้อง
เอาบันไดมาใช่ไหม
อืม
ก็เอาแกลลอนน้ำหมักเทลงไปก็เปิดน้ำตรงนี้
อื ม ครับ
ให้มาผสม
โอ้
โอ่งนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยไปตามท่อ
เทค ครับ
ทีนี้ท่อตรงนี้ถ้าเราจะรดน้ำต้นไม้นี่ถ้าเราจะให้มันเป็นลักษณะน้ำหยดเรา ก็ปล่อยตรงนี้ลงไปมันก็หยดตรงสปริงเกอร์ที่เราวางไว้
โอ
แต่ถ้าเราอยากให้มันหมุนสปริงเกอร์ก็ไป
้
ใช้แรงดันเพิ่ม
ใช้ใช้ปั๊มน้ำแรงดันผลักน้ำให้มันไปเป็นไปกับตัวหัวสปริงเกอร์ให้มันหมุนใช้ทุนเยอะก็เพราะว่าบางคนเขาจะเอาเหล็กซึ่งเหล็กก็มีราคาแพงขึ้นเยอะมาก
ใช่ใช่ที่ไม่ทุน อืม
นี่คุณลุงใช้ ปอกส้วมนี่แหละครับ
มันทำแบบลักษณะชั่วคราวแล้วเราก็ทำ
ครับแต่ว่าก็ก็ทำได้ใช้ได้แล้วก็
ใช้ได้
งบไม่ต้องเยอะนี่งบไม่ต้องเยอะนี่ครับ เราใส่ถังน้ำได้แบบสบายตั้งหลาย
อันนี้เราทำคนเดียวเราก็ปล่อย
โอ้นี่นะครับนี่กี่ลิตรครับนี่ ถังน้ำข้างบน
อันนี้อันนี้พัน
พันลิตรนะครับ
พันลิตรแต่ก่อนซื้อมันสามพันสามพันสอง
กูก็ได้ก็ได้สามเมตรนะครับนี่เนี่ย
สองไม่ครึ่ง
นี่นี่นี่นะครับ
เออ
อ๋อสองเมตรครึ่งนะครับนี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเปาะนะครับนี่ห้าเปาะ
สองไม่ครึ่งกับตัวนั้นก็ประมาณสามเมตรนั่นแหละ
โอ้ โอ้ถ้าเป็นเหล็กก็หลายตังค์นะครับเพราะว่าเหล็กราคาสูงตอนนี้
ไผ่ตัวนี้จะเป็นไผ่สร้างมูลมีอยู่ก้อนหนึ่งปลูกปีที่แล้วเนี่ยออกไปสามสี่ต้นแล้วนู่น
สร้างมนสร้างมนก็คล้ายๆกิมซุงหรือเปล่าครับ กินหน่อมันเหมือนกัน
มันเหมือนกับไผ่เลี้ยง แต่มันลำใหญ่
อืม ลำใหญ่
มันไม้ภาคเหนือนะ
ครับ
นั่น
อืมเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับสร้างมนนะครับ
อ่าอ่าอันนั้นสร้างมน
นี่คือสร้างมนนะครับ โอ้นี่ครับ ลำใหญ่
นี่สร้างมนปลูกเพิ่งได้ครบ ยังไม่ครบปีเลยเนี่ย
เราใช้ลำมันได้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าปลูก ปลายปีที่แล้วเลย
อะไรยังไม่ครบปีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่ครบปีนะครับ
ได้ไปสอง สามสี่หน่อ
โอ้โตเลย โตเร็วมาก คุณลุงจะบำรุงดินได้ดีมากๆนะครับตรงนี้ นี่พวก
อันนี้ก็ต้น
กระเจี๊ยบขาว นี่กระเจี๊ยบขาวนะครับ
ต้นกระเจี๊ยบขาว
นะครับโอ้ทุกอย่างมีแต่ของกินนะครับ
อันนี้ก็หมักเม่า ที่เขาทำไว้
โอ้แต่ว่าคันคันแดนก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรนะครับนี่ก็ปล่อยไว้เลย
ไม่
รู้สึกว่าจะแดนเนี่ยจะไม่ค่อยค่อยมีต้นไม้แต่ว่าส่วนส่วนกลางนี้อัดเต็มที่เลยส่วนของตัวเองเพื่อไม่ให้กระทบกับเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
ดีมากๆนะครับในในความคิดแบบนี้นะครับคุณลุงปลูกยางนาเนี่ยได้โรยเชื้อไปไหมครับ
ไม่มีเพิ่งเอาน้ำเชื้อมา
ไม่มีเชื้อ
ผสมน้ำ หวานปีที่แล้วไม่ไม่ออกหรอก
โอ้ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันคือยางนาในถ้า สี่ห้าปีมันมีใบมันหล่นมันถึงจะมีเห็ด
โอ้มันเป็นเป็น
ตรงนั้น มันทำไม่ยากนะคม ถ้ามันมีดอกแก่ๆมันไปซื้อเข้ามา
ครับ
แล้วก็มา
อ๋อโรย
ฝัง
โรยๆหน่อย
ฝังเอาใบมันดูใบอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ ครับ
ถ้ามีดอกแก่ๆแล้วก็เอาใบมันแล้วเสร็จแล้วก็กวาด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 เอาเห็ดวางลงเห็ดดอกแก่มัน้
โอ
ผมไว้ปีหน้ามันก็จะออก
ดอกแก่ดอกแก่ โอ้ครับครับโอ้ทำไม่ยากนี่คุณลุง <laughs> สุดยอดสุดยอด
ไปนั่นเขาจะต้องไปเติมอะไรไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องไม่ต้องนะครับโอ
เราไป้ซื้อเห็ดเขามาก็ได้ที่เขาขายมีดอกแก่ๆ
ดอกแก่ๆนะครับ
เอามาก็มา เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็กบ
อื
ปีหน้ามันมีสปอร์มันออก
ม ครับ อันนี้คือพันธุ์น้อยหนานะครับที่คุณลุงจะลงนะครับนี่
น้อยนาครับ มีคนมาไปที่ไหน
<laughs> มี
ไปปลูกเนี่ย
มีที่ปลูกไม้เฟื่อง <laughs> นี่นะครับน้อยหนา
อ่ะ มามาเลือกเอา
โอ้
นี่นี่มี อันนี้ก็เอาไปได้ครับ สามสี่ต้นได้อยู่นี่
นี่มุงมังนะครับนี่ต้นมุงมัง
อันนี้
อืม
มะละกอฮอลแลนด์
โอ้
ที่คนไม่ปลูกด้วย
ครับผมครับผม
นี่จะมีต้น บักลำไย
อ๋อลำไยก็มีนะครับนี่
ลำไยก็ลำไยปลูกก็ได้เนี่ย
ครับอืม นี่นะครับเพาะเพาะเองกินเม็ดแล้วก็เพาะไว้เอง
คือกิน กินเม็ดเพาะ ดีพอดีมันขึ้นอยู่กับเขาบำรุงดินแหละ
อืมนี่คือ
อันนี้ก็ อนาคตนี่ถ้าจะทำจุลินทรีย์จาปลวกที่เขาว่ากันน่ะ
อืม
ก็มีให้แล้วนี่
มันมีแต่อาหารพืชในตรงนี้นะครับเออ
เออมันจุลินทรีย์จาปลวกจะทำก็ทำได้แต่ว่าเรายังไม่อยากทำ
โอ
ตอนนี้มัน้ทำมันก็กระบวนการมันก็หลายอย่างอยู่
ครับครับ
ต้องเตรียมข้าวสุกต้องอะไรต้องมีอะไร
อื มครับโอ้นี่คือ
ทำยากอยู่มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันขั้นตอนมันเยอะอยู่
ครับ
ยากกับตะไคร้
นี่ก็คือเกี่ยวหญ้านะครับนะก็ตัดออก
นี่บ่อนี้น้ำใส
โอ้ ตามสายมากอันนี้เป็นน้ำที่นะ
บ่อนี้ยัง ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวว่าปีหน้าว่าจะขุดต่อไปอีก ถ้าลูกชายเขามาอยู่เขามีเงินทุนมาทำสะพานเป็นทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ว่า
แต่งร้านกาแฟกาแฟร้านอาหารก็ว่าไปครับ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่อยากทำ
โอ้ดีนี่คือวางแผนไว้ให้อนาคตไว้คนรุ่นหลังด้วยนะครับ
ลุงรับราชการมาก่อน
ครับ
สมัยรับราชการ พวกเราก็มักจะแย่งกันทำความดี
อืม
หวังอยากจะได้เกียรติยศได้เกียรติบัตรดีเด่นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วชีวิตคนมัน ความมั่นคงจริงมันคืออาหาร
อืม
ถ้าสมัยนี้ถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์เราไปอยู่ตรงไหนก็ได้
อืมครับผม
มันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่มีรายจ่ายเลย
อืม
คือรายจ่ายของลุง ถ้าไม่ซื้อกินกับไปเที่ยวมันไม่ไม่ได้ใช้เงินเลย
อื
เพียงแต่ว่าจะซื้อกินกับไปเที่ยว
ม ครับ ก็จะมีรายจ่ายในครัวเรือนทั่วไปค่าแก๊ส
มันถึงจะใช้เงิน ก็ค่าไฟค่า
ค่าไฟ ค่าน้ำดื่ม
ค่าน้ำดื่ม
ครับแต่ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยไม่ค่อยแล้ว
อาหารก็พวกนี้ก็น้ำอาหารก็ซื้อพวกน้ำมันน้ำปลาดิ
มันเป็นจ่ายพวกพื้นฐานไปแต่ว่าตัวนอกไม่มี
เพื่อนทาน ตัวนอกถ้าเราจะทำกินเองมันไม่ไม่ได้ซื้อแต่ก่อนสมัยก่อนนั่น
โอ้
พ่อแม่ว่าทำนาเมื่อก่อนมันเทคโนโลยีไม่สูงเหมือนทุกวันนี้เนาะ
ครับ
มันก็ลำบาก ได้ข้าวก็น้อยทีนี้พอส่งเสียให้ลูกเรียนก็หวังอยากให้เป็นข้าราชการเป็นเจ้าคนนายคนมามีเงินเดือนมั่นคง
มีทุกอย่าง ครับผม
ว่าไปงั้นนะแต่ทุกวันนี้เงินเดือนปริญญาตรีหมื่นห้า
ครับผม ครับ
รถคันหนึ่งผ่อนเดือนละหมื่นกว่ามันเอาอะไรกินแต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาบรรจุใหม่ปริญญาตรีข้าราชการอ่ะ
อืม คือค่าเงินมันถูกลง
มันหมื่นห้าแต่มัน
แต่ว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้น
ค่าเงินมัน มันมีโรคมีอะไรมันส่วนใหญ่มันมาจากความเครียด
อืม
ความเครียดมันจะก่อให้เกิดมะเร็งมาเลย
อืม
เออเพราะว่ามัน
มัน
ออกซิเจนคาร์บอนในเลือดมันจะสูง
มันเร่งรีบ
เออมันเร่งรีบมัน
เร่งรีบมันเร่งรีบ
เครียดเครียดแล้วเกิดมะเร็ง
อืม
แล้วก็อาหารกินอาหารแบบสำเร็จ ถ้าเรามาอยู่อย่างนี้นี่ ออกซิเจน
อากาศดี
อืมออกซิเจนเราได้เต็มเต็ม
ทำ
ความเครียด
ครับ
ผ่อนคลาย
ครับ
มันไม่นั่น
เราออกมาจาก
สุขภาพมันก็ดี
ขับรถออกมาจากบ้านแล้วก็มาสูดอากาศตรงนี้มันก็ต่างกับจากจากบ้านแล้วจากจากห้องแอร์ที่เรานอนนะ
เออ เออ ใช่
มันมันจะ มันจะสดชื่นต่างกันเวลาลมผ่านลมโชยอย่างเงี้ย
มัน มันเป็นชีวิตที่ไม่เร่งรีบ
ครับอื
ก็
มครับ
มันคือมันผ่อนคลายนะ
ครับผม
เอาเอาจะเอากี่ต้นก็เอาเอาไปปลูก
ไปไปก่อนถ่ายรายการจบค่อยมาเอาไปก่อนทำทำถ่ายรายการจบก่อน
อ่า เอาเอาพวกน้อยหนาไปด้วยสักอย่างละสี่ห้าต้น
เออ ครับ อันนี้ปีที่แล้วตอนนี้ก็โตมากนะครับสามเมตรกว่าๆสี่เมตรก็มี
ปีปี หกสามที่คมมาถ่ายทำ
ครับ ปีหกสามนะครับตอนนี้ก็หกห้าผมลืมไปนึกว่าปีกว่าๆเวลามันเร็วมากเลยเกือบสองปีนะครับ
อืม ปีเออสองเกือบสอง
อืมนี่นะครับต้นไม้
ตอนนั้นตอนนั้นคมมาเดือนสิงหา
ครับ ก็เดือนเดียวกัน
ก็ครบเออครบ
สองปี
ครบสองปีพอดี
ครบสองปี
ครบสองปีพอดี
<laughs>
คือทำเกษตรนี่ น้ำกับดินเนี่ยนะเรามีดินก็ต้องมีน้ำ
ครับ
ถ้าไม่มีสองอย่างนี้ก็ไป
ครับ
พอมีดินมีน้ำก็ต้องมี นู่นตัวสังเคราะห์แสง
ครับ
มีแสงนะมีตะวันมีแสงพอไหมอะไรไหม
อืม ครับ ให้มันสมดุลกัน
ให้มันสมดุลกัน
อันนี้คือปุ๋ยหมัก
แล้วพืชมันก็เออ
อันนี้คือปุ๋ยหมัก
อันนี้ก็ แกบ
แกบดำหรือแกบธรรมดาครับ
แกบแกบแกบดิบ
แกบดิบเลย
แกบดิบแกบธรรมดาก็เอาขี้วัวใส่ไว้
อ๋อ
ก็เอาหมักเอาไว้เอา
ครับ
น้ำหมักผสมพวกจุลินทรีย์อะไรนะมัน
ครับโอ้หมักอย่างนี้ง่ายๆเลย
อืม
ง่ายๆก็คือแกบ
พอเราจะใช้แล้วก็มัน คือพวกนี้มัน อ่าแก๊สมันหมดแล้วไง
ครับ
เรามือซุกเข้าไปมันเย็น
โอ้ ไปใส่ต้น
กวาดออกมันจะมีตัวเขาเรียกตัวอะไรที่มันเป็นตัวหนอนตัวด้วงนะ
อืม
แสดงว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วเอาไปใส่พืชไม่เป็นไรไม่ตายไม่เหมือนกับเอาเราสดๆไปใส่
เออ พวกด้วงพวกอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
ครับมันมีอากาศแล้ว
มัน สิ่งที่มีชีวิตมันอยู่ได้แล้ว มันหมดแก๊ส
อืมมันหมดแก๊สแล้ว
ที่ทำไมบางคนเอาขี้วัวขี้หมูไป
เปียกๆอะไปใส่
ตายเพราะว่ามันเป็นแก๊สไง
มันเค็มมาก
มันแก๊สเป็นแก๊สแก๊ส
อืม มันมัน
พวกนี้เราแก๊สหมดแล้ว
ครับ
พวกมีสิ่งที่มีชีวิตจุลินทรีย์อยู่นี่เต็ม
อืมมา ครับโอ้
ไส้เดือนข้างล่างเต็ม
โอ้ครับ
สังเกตดูไส้เดือนบนพื้นดินนี่
ครับ
นี่มาดู
อืม
โคนต้นกล้วยต้นอะไรเต็ม
ครับ โอ้นี่ครับเอามาใส่แบบนี้นะครับนี่ทำไมกล้วยจะไม่งามครับท่านผู้ชม เนี่ยวิธีทำให้กล้วยงามนะครับ
ก็ใส่ใส่ไว้
ใส่ไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยนะครับ โอ้สวนกล้วย นี่ก็เป็นกล้วยนะครับ น่าจะเป็นโอ้
นี่ดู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 ไส้เดือนที่เราเนี่ย ผมดำปีเลย
ครับเนี่ยเนี่ยครับ ขวยมันนะครับ <laughs> บ้านผมเรียกขวย
เพราะเออ
อืม
เพราะฝากอย่างหนึ่งคือ เราทำเพื่อผ่อนคลายทำเพื่อให้มีอยู่มีกินตัวเอง
ครับ
อย่าไปคิดอะไรมากอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้ง
ครับ
พวกไม้ผลทุกชนิดอย่าไปทำเพื่อว่าจะขายเขามีกันมากแล้ว
ทำ ทำไว้กินเอง
ทำไปกินเอง
เพราะว่าตอนนี้คนก็หันมาทำเกษตรเยอะมาก
มะม่วง เออก็ทำทำกินเองมะนาวนี่เอาแค่ต้นสองต้นพอ
ครับ เอาแค่ไว้ได้คั้นกินตอนเช้า แล้วก็ได้ตำส้มตำใส่ต้มยำ
เออ มะนาวเออแล้วก็ เอ่อมะม่วงอย่างนี้
ครับ อืม
มะม่วง
ครับ
พวกไม้ผลทั้งหลายแหละเราเอาแค่พอกินพออย่าอย่าไปปลูกเยอะเพื่อขายไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าหญ้าฆ่า
นะครับ ไม่ได้ใช้เคเคมีเป็นพวกพวกแบบนั้นนะครับ พวกยาฆ่าหญ้าพวก
อันนี้ก็เผือก
วัตถุอันตราย
อันนี้กระชาย
อืม
อันนี้บุก บุกบุก
โอ้ สุดยอดนะครับ ก็ดีใจนะครับ ได้มาถอดถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับปรมาจารย์คนหนึ่ง หรือว่าอาจารย์ในการทำเกษตรคนหนึ่ง
อันนี้ก็ มีขิง
นะครับ ผมก็ได้แนวคิดจากคุณลุงสงนี่นะครับ ไปปลูกริมริมทางนะครับ ได้ได้มาเห็นแบบนะครับ จากการมาทำคลิปนะครับ แล้วก็ไปทำปลูกไว้ให้มัน
อันนี้ อันนี้มะค่าโมง
ในเส้นทาง
อันนี้ก็
มาค่าโมง
ค่าโมง
อืม
มะค่าโมง กับมะค่าแต้ มันออกลูกมันจะคล้ายๆกันมะค่าแต้เนี่ยมันแต่ลูกมันจะมีหนามหนามต้นไม่มีหนามก็มี
มาค่าแต้บักแต้บ้านเรานะ
แต่มะแต้บ้านเรา
แต่ที่มาค่าโมมาค่าโมง
ค่าโมงแต่ว่ามันนี้มันจะมีผลมันออกมาออกลูกมามันจะมีเม็ดข้างในเยอะ
มาค่าโมง อืม
เม็ดอ่อนมันก็กินเหมือนกับบักแต้
อ๋อ แต่แต่ต้นต้นไม้มันดีกว่าหรือเปล่าครับ เนื้อไม้มัน
ไม้มันไม้มันดีกว่า
อ๋อ
ทำเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง
ครับครับ อืม
แต่ว่าผลมันเนี่ย ถ้าเรามาแปรรูปมันก็ทำ เหมือนกับทำกล้วยบวชชีก็ได้
อ๋อ ครับ
เราเราเอาผลมันผลอ่อนมัน
อันนี้คือคือกินได้แล้วก็แปรรูปได้มันดีกว่ามะค่าแต้บ้านเรา
ได้ ได้
อ๋อ ครับ
ผลมะค่าโมง
ปีก็ใหญ่
โอ้ลืมป่ากล้วยลืมบอกคมไป ปลูกมะริดมะริด
ๆมะริด
รู้จักมะริดไหม
โอ้ ยังไม่รู้จักครับ
อ่ามือป่ากล้วยปลูกไปยี่สิบสามสิบต้นลืมบอกเมื่อกี้
อ๋อ ปลูกมะริดอืม
เนี่ยนิคมไปเอาจะไปให้สักต้นไปปลูกที่บ้านเออ
มะริดเหรอครับ อ๋อ ครับ
ซื้อเขามาเนี่ยลูกสุกมันลูกละร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบ
ครับ
เป็นสองร้อยลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งนี่ได้ห้าหกเม็ด
อืม
เม็ดมัน
โอ้ ครับ
เอามาเพาะ
โอ้
ที่ถ้าซื้อถ้าซื้อเม็ดมันเนี่ยเขาจะขายเม็ดละ ซื้อมาตอนนี้เม็ดละเท่าไหร่เม็ดละสามสิบมั้ง
ครับผม ประโยชน์ของมันคืออะไรครับมะริด
มะลิก็กินผลได้
ครับ
ไม้เป็นไม้ประดับ
อ๋อ
เนื้อไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์
โอ้มันได้หมดเลย
เหมือนกับไม้ประดู่
ครบเลย ทั้งเป็นอาหาร
เหมือนกับไม้พยุง เนื้อไม้มันจะสีเหมือนไม้พยุง
ครับ
แต่มันเป็นสีเข้ม
แต่ก็หลายปีเหมือนกันกว่ามันจะเติบโต
เขาจะนิยมใช้ ทำเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องดนตรี
อ๋อ
ไม้มะริด
ครับผม อืม
ลืมลืมบอก
ครับ
มีปลูกไว้
ครับ
แต่ว่ามันโตช้าหน่อย
ครับโตช้า
เดี๋ยวจะไปเอาอยู่ที่บ้านมีอยู่จะให้สักต้น
ครับครับ ผมไม่มีโดรนนะครับเสียดายถ้าบินโดรนขึ้นนะน่าจะเห็นความสวยงามของการวางแผนของคุณลุงนะครับ เป็นภาพมุมกว้างนะครับคือ
วันก่อนพวก โครงการทำพันธุ์ข้าวเขามาดูเขาโอ้ยลุงปลูกต้นไม้ถี่ไป ทีมันเราเวลาเราจะเอาต้นไหนไปใช้งานก่อนมันก็จะห่าง
อืม ครับมันแย่งกันขึ้นมันแย่งกันหาแสงผมว่า
ง่ายขึ้นทีนี้เวลามันหลายปีเราจะเอาต้นไหนไปใช้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
อย่างสะเดาเนี่ยมันใช้งานก่อนได้ก็เอาไป
อืม ใช่ใช่ครับ
ไม้สามปี
อืมโอ้โห
สามปีมาฮอกกานี
มะฮอกกานีสามปีนะครับท่านผู้ชมโอ้สูงแบบ
นี่ นี่เพชรยุง
ครับ
สามปีสัก
ไม่ได้แต่ง
สัก อันนี้ยางนา
นี่ยางนาก็โต
สามปีเหมือนกัน
ก็คุณลุงก็ตัดแต่งนะครับกิ่งมันแต่งให้มันให้มันโตตัดกิ่งออก
นี่อันนี้ อันนี้ก็แดง
ครับแดงไม่ให้มันรกนะครับเนี่ยเส้นทางขับรถเข้ามาได้ ใบไม่ไม่เกะกะนะครับ
นี่เห็นไหมมะฮอกกานีสามปี
โอ้สวยนะครับเนี่ยลำต้นสวยมากนะครับนี่ครับสามปีนะครับท่านผู้ชม
มันทีมันก็โตของมันเลยเห็นไหมนี่ ไม้สามปีทีปลูกที
ครับมันมันมีความพิเศษที่ว่ามันแข่งขันกันหาแสง
มะฮอกกานีนี่แดง
<laughs> ครับอืมด้านนะครับ โตได้นะครับ
ที่ตอนแรกก็ปลูกกล้วยเห็นไหม ตอนนี้มันเข้าปีที่สี่แล้วมันก็หมดแล้วก็เหลือพอได้กินอยู่นี่
อืม ครับ
เราไม่ได้ดูแลมันต้นไม้
มันมันพยุงกันขึ้นเลยมันกับว่ามันมันพึ่งพาอาศัยกัน
แล้วพวกนี้เราก็ ท่อ พี วี ซี ที่เราวางระบบน้ำเราก็รื้อเพราะว่ามัน
มันโตแล้ว
โตแล้ว
มันไม่ต้องพึ่งน้ำแล้ว
ไป แล้วก็พวก
เลี้ยงเลี้ยงไว้กี่ปีครับน้ำที่วางมาเนี่ยเลี้ยงไว้กี่ปีต้นไม้เอ่อกับป่า
นะ ประมาณสองปี
โอ้สองปีนะครับ
สองปีก็ไม่ได้ลดทุกวันหรอกลด
ครับ
อาทิตย์ละครั้งบางทีสองเดือนเดือนละสองครั้ง
อื ม ครับ
อันนี้กระเจียวขาว
ครับ
กระเจียวขาว
อืม กระเจียวขาวนี่นะครับเส้นทาง กะด้วยสายตายาวนี่ก็ประมาณสัก ความยาวของเส้นทางนี้นะครับยาวประมาณสัก น่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับนี่
ร้อยแปดสิบ
โอ้ร้อยแปดสิบนะครับ
ทางนู้นทางนู้นเส้นนู้นสองร้อย
ร้อยแปดสิบสองร้อยความยาวแล้วก็สองฝั่งนะครับที่ปลูกต้นไม้ไม่รวมฝั่งนู้นนะครับ
นี่
เป็นพันๆต้นนะครับ
โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
ต้นนี้ใหญ่สามปีนะครับท่านผู้ชมต้นไม้สามปี
นอกกันนี่
ครับ โอ้มะฮอกกานีโตโตกว่าเพื่อนเลย
อันนี้สัก
ครับ ผมก็คิดว่าไอ้ไอ้พันธุ์นี้มันจะไม่ถูกกับดินบ้านเราแต่ที่ไหนได้ก็ปลูกได้หมดเลย นะครับ โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ทำก็มาดูนะครับท่านผู้ชมมาดูเอาเป็นแบบนะครับ
นอกกันนี่
นะครับ ถือว่า
นี่ข้าว
วางแผน
อันนี้ ด้านนี้ประมาณไร่เศษๆด้วยนี่
ข้าวนะครับ
เออถ้าทำดีๆนี่ ทำไร่เดียวก็พอ
อื
กินไม่หมดหรอก
ม กินไม่หมดมัน
ถ้าทำรายละเอียดมันก็
อืม
ต้นทุนมันก็ลดใช่ไหม
ครับ
ทำน้อยเราจะทำให้มันพออยู่พอกินของเราเอง
อืม
ทำไร่เดียวก็พอ
ครับครับอืม
แล้วมันทำได้ดีด้วยแล้วก็ไม่เปลือง
ก็ บริหารจัดการได้ง่ายแล้วก็ไปทำอย่างอื่น
เออง่าย ทำมัน
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นในแต่ละวันนะครับ
เออ
อืม
พวกนี้ก็ ที่เลย
โอ้นี่ข่าตะไคร้
ถ้าขยันก็ไปขุดไปขายที่เลยนี่
อันนี้ก็แต่งนะครับแต่งอ่านี่ก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรออกนะครับตรงนี้ แต่งให้มันดูแบบ
อันนี้มันหมดแล้วเนี่ยเพราะว่ามัน
ครับ
แสงไม่ลงหญ้าหญ้าหญ้ามันกินหมดแล้ว
ดูสะอาดสะอาดแล้วก็เดินเดินดูแบบเย็นๆรู้สึกว่าตรงนี้เย็นมากนะครับเดินผ่านเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นมากๆนะครับในสวนนี้ อืม
ดูคนอื่นเขาบ้างศึกษาเดี๋ยวนี้มันแหล่งความรู้มันไม่ต้องไปเรียนแล้วเนี่ยดู
ครับ
YouTube พอแล้ว
ครับผม แต่ว่านี่แหละครับก็มาเจอคนทำจริงๆแล้วก็ผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น
เราก็ทำค่อยๆทำไปนะ
ค่อยๆทำนะครับ
อย่างแค่ว่าปลูกกล้วยเยอะๆนี่ปลูกยังไงเนี่ยปลูกวันละสองต้นก็พอ
อืม ครับไม่ต้องไปทำจนแบบเอาเอาแบบหนักๆไปเลยเป็นสองสามชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ย
บอ บอไม่ไม่ไม่
อืม
ทำไป
นี่ครับคน
ก็ค่อยทยอยออก
ครับ นี่ทำคนเดียว
ลูกออกดอกออกอะไรให้เราเก็บไป
ปลูกคนเดียวทำคนเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
ทำไป
ผลผลิตที่ได้
เที่ยว
ต้นไม้ก็โตนะครับเป็นร่มเงานะครับนี่ผมมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมดูนะครับหลังจากไม่ได้มาสองปีปีนี้ก็เดือนเดียวกันนะครับสิงหาที่มาถ่ายทำคลิปตั้งแต่คลิปแรกที่ผมเปิดนิคมลุยสวนนะครับก็เปิดของคุณลุงสงเลยรายการแรกของช่องนิคมออนทัวร์นะครับนี่ก็มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมดูว่า ภาคขยายเป็นยังไงแล้วลงอะไรเพิ่มเติมของคุณลุงนะครับก็ แล้วก็วิธีการคิดวิธีการทำแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ท่านได้ ถ่ายทอดเรื่องราวให้กับท่านผู้นิคมลุยสวนได้ชมกันนะครับเนี่ย
ทีนี้ กล้าหว่านไว้ นี่แปลงนี้
ครับ
คนมาถอนกล้าเขาก็มีร่มพักเห็นไหม
อันนี้เป็นตาก้านะครับโอ้เสียดายได้ไม่ได้มาดูตอนที่มาดำนะครับ
นี่ นี่เขามาถอนกล้ามาปลูกกล้าเขาก็มานั่งพักกินข้าวกินปลามันมีร่มร่มทั้งวัน
มานั่งพักร่มได้นะครับ ครับ อันนี้เป็นตาก้าตาก้านี่ก็จบแล้วนะครับปล่อยเลย
ปล่อยเลย
หว่านทีๆไว้แล้วก็ทำเป็นก้าแล้วก็ไปดำ
อ่า
แล้วก็ไปซ่อมข้าวด้วย
อ่า
ครับอืม
ถ้าไม่อยากไม่ร้อนครับ ตอนเช้าก็อยู่ฝั่งโน้น
ครับ
ตอนบ่ายก็มาดูฝั่งนี้
ครับ
ก็อาศัยร่มพวกนี้
คือคือ
นี่เขาเรียกว่าดำดำนาในห้องแอร์
ครับเกิดสมดุลในการทำงานด้วยนะครับแล้วก็เราได้งานด้วยจาก อากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับอันนี้อีกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณลุงได้ใส่ใจลงไปในรายละเอียดในการทำสวนแห่งนี้นะครับต้นไม้สามปีนะครับนี่เราเราเดิน เราเดินแค่เป็นช่วงกลางกับช่วงขอบนะครับเราไม่ได้เดินทั้งหมดทั่วสวนนะครับก็เห็นถึง ความงอกงามของต้นไม้นะครับแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่คุณลุงใส่ใจลงไปในรายละเอียดของการทำสวนนะครับแล้วก็ทำทีละน้อยๆเองต้องเน้นก่อนนะครับว่าท่านผู้ชมต้องเน้นบอกท่านผู้ชมว่าทำวันละชั่วโมงนะครับเช้าชั่วโมงหนึ่ง เย็นชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นเองขับรถมาตอนเช้าๆตอนกลางวันก็ไปพักแล้วนี่นะครับแล้วทำคนเดียวในวัยเจ็ดสิบสองปี สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมแล้วคุณลุงก็เน้นเสมอว่าค่อยๆทำค่อยๆลงทุนไป นะครับไม่ต้องรีบทำไม่ต้องเร่งรีบแต่ว่า ทำให้คิดก่อนคิดก่อนแล้วค่อยทำวางแผนว่าเราจะทำอะไรนะครับแล้วค่อยทำนะครับแล้วก็งานก็ออกมาเป็นแบบนี้นี่แหละครับคือผลงานของคุณลุงสงกา นะครับ เกษตรกร ยุคแรกๆนะครับของตำบลของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมกล้าพูดนะครับเพราะว่าผมเห็นมาตั้งแต่ ผมจำความได้เลยเพราะว่าคุณลุงทำก่อนเพื่อนเขาเลยตั้งแต่ยังวัยรุ่นอยู่อะ รับราชการก็มาเลี้ยงวัวมาเลี้ยงปลานิลมาทำเกษตรพอเพียง เนี่ยคือสุดยอดแห่ง อาจารย์แห่งการเกษตรที่นี่นะครับ อ่า
อันนี้คะนา ที่ ทำคะนาตรงนี้ไว้เพราะว่า พวก ข้าวอินทรีย์ เพราะเรามาอยู่ ใต้ทางระบายน้ำเขาใช่ไหมต้องใช้ปุ๋ย เคมีสารเคมี
เออ
เราไม่เอาน้ำข้างนอกเข้า
ครับ
ที่เราปั้นคันนาไปโน่น
โอ้
น้ำน้ำมันไหลมาจากโน่นใช่ไหม
มันเป็นทางน้ำเป็นสะพาน
มาเป็นสะพานมาเราไม่เอาน้ำเข้าแล้วก็ปั้นคันนาให้มันโตๆไว้
สะพานของถนนใหญ่ ขั้นน้ำไว้ไม่ให้น้ำนอกไหลมาหาเราอืม
ไม่ให้ น้ำข้างนอกเข้านาก็ใครเขาจะพ่นยาพ่นอะไรทางนู้น
โอ้
มันก็มาถึงตรงนี้มันก็ออกไปทางนู้นบางคนว่าไอ้ที่ปั้นคันนาเนี่ยมันเสียดายนาบ่
อืม
ผลผิด มันจะได้เยอะกว่าที่เราปล่อย
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นข้าวอินทรีย์ใช่ไหม
ครับอืม
ข้าวอินทรีย์น้ำข้างนอกไม่ได้เข้าเพราะของเรา เราเอาน้ำสระเราก็เลยมาทำ
ครับเราเอาเอาจากน้ำ
น้ำฝนกับน้ำสระเรา
น้ำน้ำธรรมชาติน้ำสาเราเองแต่ว่าเราไม่ยุ่งกับแปลงนอกระบบของเราคือระบบปิด
อ่า ครับ
ระบบปิดนะครับเป็น
นี่ก็นาอินทรีย์
เออนาอินทรีย์ โอ้
ก็ ตรงนี้เราก็ ใส่น้ำหมักอย่างที่ว่าจุลินทรีย์
อืมครับ
ทางโน้นน้ำเขาไหลมาก็เป็นน้ำพวกพ่นยาพ่นอะไร
ครับ
นะตรงนี้
โอ้วันนี้ ก็ดีใจนะครับ ที่คมลุยสวนได้มาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับท่านผู้ที่จะทำเกษตรหรือก็วางแผนที่จะทำนะครับหากใคร ได้กลับบ้านมาหรือว่าได้ดูคลิปนี้ก็ คุณลุงสงกาเป็นแบบอย่างแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนี่แหละสุดท้ายนะครับ ลงทุนทั้งหมดจำได้ไหมครับว่าเท่าไหร่จากสิบสี่ไร่ตรงนี้ครับ ประมาณการได้ไหมครับ
ลงทุน
ค่อยๆเพราะว่าค่อยๆลงไป
มันตั้งแต่ปี หกสองหกสาม ก็หนึ่งปีหกสี่ก็สองปีหกห้าก็สามปีเป็นเท่าไหร่ละแสนหนึ่ง
ประมาณหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทก็ขุดก่อนหน้านั้นอีกประมาณ ขุดสี่ครั้งไง
อ๋อ
ประมาณสองหมื่นเท่าไหร่แสนเศษ
ประมาณแสนนิดๆโอ้ก็ถือว่า
อืม แต่ที่นี้ ไอ้ทุนที่มีก็คือพวกต้นไม้เราไปซื้อเขามาต้นละสิบบาท
สิบ พวก
เขามีแจกฟรีอยู่แต่เราไม่เอาเพราะเราเลือกไม่ได้ แต่ที่เขาแจกฟรีมันได้มันบางอย่างมันได้ไม่ได้ที่เราต้องการสนับสนุนคนที่เขาเพาะต้นไม้ขาย
อืม โอ
อย่างต้นพะยุงนี่นี่ของของลุงมันออกดอกอยู่
้ ครับ
เขาซื้อเม็ดมันมากิโลละสี่พัน
โอ
กิ้โลหนึ่งจะได้ประมาณสองหมื่นกว่าเม็ด
มีแนวคิดว่าช่วยเพื่อนเกษตรด้วยกันด้วยดึงตลาด
เออ เวลาเขามาเพาะเผื่อเขาจะได้เผื่อมันจะออกมาเป็น กล้าไม้ใช่ไหม
ครับผม
มันก็ใช้เวลานาน
ใช้เวลาทั้งดินทั้งเวลา
เออกิโลละ แต่เดี๋ยวนี้มันถูกกันมากกิโลแต่ทุกวันนี้มันสะดวกก็ละส่งไลน์ส่งอะไรไปเขามาส่งเขาก็คิดสิบบาทเหมือนเดิมแต่อย่างน้อย้เราก็ต้องถ้าเราเอาน้อยสักร้อยต้นถ้าเขาผ่านไปทางสุรินทร์เขามาแวะให้เรา
ครับ โอ พ่วงมา
อ่า
พ่วงมากับค่าขนส่ง
แต่ถ้าเราเอาสักสามร้อยต้นขึ้นเขาก็มาส่ง
ครับ อื
สามร้อยต้นก็สามพัน
ม ครับ
เขาก็ช่วยช่วยคนเขา
ช่วยเกษตรกรด้วยกัน
เอาด้วยกัน
แนวแนวทางเดียวกันที่มาทำแล้วก็
ให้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 เขาได้มี รายได้มีอะไร
โอ้ นี่
เอาก็
ทำเป็นแบบวิทยาทาน
เราจะเอาอะไรอ่ะเขามีอะไรมี
อืม
ไม้อะไรแล้วก็สั่งเอาอย่างละร้อยต้น
ครับผม โอ้
อย่างละห้าสิบต้น
โอ้
สิบอย่างก็ห้าร้อยเขาก็มาส่ง
ครับผม
นะ
ครับ อ่า
เราก็นอนรออยู่ที่บ้านเตรียมหลุมปลูกไว้เลย
อ่า <laughs>
ปลูก ปลูกต้นไม้ปลูกไม่ยากหรอก
อืม
เสียมขุดจักจัก
ครับ
ไม่พอไม่ถึงสามนาที
ครับ
ฝัง
ขุดลงไปไม่ต้องรองปุ๋ยรองอะไรเวลาปลูกอืม
ไม่ไม่ เราค่อยเอามาใส่เอาทีหลัง
ครับมาตมาตกแต่งทีหลัง
ให้มันติดมันอะไรแล้วค่อยเอา ลงมาใส่ทีหลังมันก็โตเลยต้นไม้พวกนี้ไม่ได้รองพื้นหรอก
ครับสุดยอดนะครับ
แรกๆก็ให้พวกไอ้น้ำหมักอะไรใช่ไหมต้นไม้มันเขียว
ครับ ครับ
มันยังมีจุลินทรีย์อยู่นะนี่
อืม
ดู ไส้เดือนนี่นู่น
มันยังเต็มอยู่เลย ดินยังดีอยู่เลย
นู่นนู่น ดูไส้เดือน
นั่นนะครับเนี่ย
พอมันมีจุลินทรีย์ไส้เดือน แต่ถ้าไปดูนาคนอื่นเขา
ไม่มี
<coughs> โดนฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าตายหมด้
โอ ครับครับ ดินดินหลวมมากเลยแล้วก็ดินดำนะครับ ที่เกดดูตรงนี้
นั่น ไส้เดือนขี้ไส้เดือน
ครับ
ฝากคนอยากทำ คนที่จะทำใหม่นะ ต้องสำรวจตัวเองว่าหนึ่งเราเราชอบไหม
อืม
ความชอบทัศนคติส่วนตัวเนี่ยเราชอบไหม
ใจรักไหมที่จะทำ
รักไหมชอบไหม
ครับ
ถ้าไม่รักไม่ชอบอย่าไปฝืนทำเหมือนเขา
โอ้ ครับผม
คืออย่าไปทำตามกระแส
ครับ
คือพวก
ทำตามที่เราชอบเรารัก
เราชอบก่อนกินไม่กินอะไรต้นละลูกสองลูก
ครับกินพอนั้นก็เหลือเฟือแล้วครับไปแจกเพื่อนบ้านไว้แบ่งปันกันนะครับผมโอ้วันนี้ก็
เหลือกินเหลือกิน
นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็มาชมพามาชมสวนของคุณลุงสงกรานต์นะครับ สิบสี่ ไร่โปรเจกต์ สาม ปี แต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
สามปีเข้าปีที่สี่
ครับเพิ่งมา ทำแล้วก็เป็นแบบเป็นอย่างแล้วก็คิดคำนวณต่อยอดไปเรื่อยๆในการทำเกษตรนะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นแบบครูอาจารย์นะครับ ชมได้ชมนะครับในในนิคมลุยสวนวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณลุงสงนะครับที่ให้เกียรตินะครับกับรายการนิคมลุยสวนมาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับลูกหลานได้ฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี